안녕 ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนโบนัส Under 18 นะคะ
สวัสดีค่ะจ๊ะอีนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมิน U18 นะคะ
สวัสดีค่ะซีนะคะ
ก็วันนี้นะคะเราได้ mission พิเศษมาจากพี่ๆทีมงานค่ะ นั่นก็คือ
แฟชั่นชุดคุณแม่
ก็เดี๋ยวพวกเราอะจะไปแบบเปิดตู้เสื้อผ้าพ่อกับแม่ใช่ไหม แล้วก็แบบหยิบมาชิ้น 2 ชิ้น หรือแบบตัวไหนน่าสนใจก็นั่นแหละเอามา mix and match แต่ว่าปกติอะโบนัสอะจะชอบไปเอาเสื้อผ้าแม่มาใส่อยู่แล้ว แต่ก็จะเป็นแบบตัวเดิมๆอะแต่ว่าเนี่ยจะเป็นชุดใหม่ๆก็ได้
คือค่อนข้างที่จะพร้อม เพราะว่าปกติแล้วแบบเป็นคนที่ยืมเสื้อผ้าของแม่ใส่ค่อนข้างที่จะบ่อยค่ะ
จริงๆแล้วปกติแล้วซีก็ขโมยเสื้อผ้าแม่ใส่อยู่บ้างนะคะ ถ้าแบบใส่ได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองค้นตู้แม่ดูกันค่ะ ว่าแบบมีอะไรที่พอจะเอามาใส่ได้อีกบ้างนะคะ
ใบบัวไซส์ตัวเดียวกับคุณแม่เลยค่ะ ก็คือบางทีก็แบ่งๆเสื้อผ้ากันใส่อยู่แล้ว แล้วเสื้อผ้าคุณแม่ก็เยอะมาก เสื้อผ้าใบบัวก็เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ก่อนว่าที่เก็บเสื้อผ้ามีตรงไหนบ้าง
ก็คือเนี่ยปกติอะ เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใส่เอาหยิบ เสื้อของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอามาใส่อยู่แล้วใช่ไหมแล้ววันนี้ก็คือ เมื่อกี้เลยเพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยอันนี้ก็เป็นเสื้อของคุณแม่เหมือนกันที่เอามาใส่นะคะ ก็คือแบบเป็นเสื้อคอจีนแล้วก็ใช่ไหมเขาเรียกคอจีนไหมแล้วก็เป็นแขนอย่างนี้นิดนึงนะคะงั้นเราไปเปิดตู้เสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตู้เสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตั้งอย่างนี้ทุกคนจะเห็นไหมอะ แต่ว่าอันนี้คือตู้ของคุณพ่อค่ะ เปิดได้แค่ฝั่งเดียว อันนี้มันติดเสื้อผ้าคุณพ่อส่วนมากก็จะมีแต่ เสื้อเชิ้ตขอเมานิดนึง คือคุณพ่ออ่ะจะชอบแบบซื้อกางเกงยีนมาใช่ไหม ซื้อมาเยอะมากแต่ไม่ใส่ค่ะ งงมาก <laughs> รุ่นนี้นะคะ ซื้อมาค่ะ 1 ตัว นี่ตัวที่2 ตัวที่3อันนี้ก็เท่ทุกคนเป็นแจ็คเก็ต โอเค เราจะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมาเปิดกัน อุ้ยเสื้อยืดตัวนี้หนูเคยหยิบมาใส่ ค่ะแม่ที่พ่อบอก นี่ไงหนูเคยหยิบตัวนี้มาใส่ด้วย เหมือนกันเลย
เราจะมาเปิดตู้กันพร้อมๆกันนะคะมา
เริ่ม
เสื้อแม่เช่นกันอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตเนี่ยคือเคยใส่หมดแล้วเคยใส่แล้วหมดเลย อุ้ยอันนี้น่ารักกันเนี่ย
ก็เป็น น้องใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
เสื้อ
เสื้อเชิ้ตสี
สียีนแล้วก็กับ detail แบบว่าเป็น
กางเกง
ลายดอกตรงนี้ อันนี้ตอนเราใส่อ่ะน่ารักมาก
แม่ก็ยังใส่ได้อยู่ชุดตัวนั้นแม่ก็ใส่อยู่ทุกชุดที่จะใส่แม่ก็ใส่อยู่
ใช่ เป็นเดรสแบบยาวถึงพื้นแล้วก็มีอุ้ย
อืม
มี detail แบบบานๆเล็กๆ
อืม
มายังไงเฮ้ยอันนี้ดูดีนะอุ้ยมีความเหลืองอ่ะ เคาะแล้วหนึ่งได้อันนี้
โอเคทุกคนนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของแม่นะคะ เดี๋ยวจะลองมาเปิดให้ดูค่ะ คือเมื่อกี้จะบอกว่ามันก็คล้ายๆกับที่หนูใส่แต่ว่าคิดว่ามันก็ไม่ได้คล้ายนะคะ <laughs> หนูงงอะไรก็ไม่รู้ ดูดิแต่จริงๆหนูไม่ได้เห็นแม่ใส่แบบนี้บ่อยนะ แต่ก็ใส่บ้าง แต่ว่าอันนี้น่ารักนุ่มด้วยค่ะ เก็บไว้ก่อนดีไหมคือว่าหนูเจอแล้วตัวหนึ่งที่หนูแบบว่าชอบนะคะ คือมันน่ารักมากเลยอะคือมันอาจจะดูแบบว่าขาวเรียบๆเกินไปนะคะ แต่ว่าจริงๆคือมันมีดาวนะทุกคนดูดิ นี่ มันแบบเป็นดาวน้องแบบเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้อะคือมันก็เลยน่ารักดูแบบดูมีอะไรขึ้นมา
ก็อย่างแรกก็คือจะเป็นห้องตรงนี้นะคะ เป็นที่จริงมันเป็นห้องน้ำในห้องใบบัว แต่ว่าคุณแม่เปลี่ยนห้องน้ำตรงนี้กลายเป็นห้องเสื้อผ้า ก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของใบบัวทั้งหมดค่ะ นี่จะมี2ราวนี้ ที่จริงเคยมีราวนู้นด้วย แต่ว่ามันหล่นลงมาก็เลยเอาไปแขวนไว้หน้าห้อง เป็นราวตากผ้าตรงนี้ ก็เป็นราวหน้าห้องที่เสื้อผ้าเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าในห้องคุณแม่ค่ะ นี่ แล้วข้างล่างอันนี้จะเป็นที่เก็บยีนโดยเฉพาะ เดี๋ยวจะมาเริ่มค้นเสื้อผ้าจากในห้องน้ำก่อน เพราะว่าตรงนั้นเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วใบบัวก็ไม่ค่อยได้ไปค้นในนั้นเท่าไหร่ ใบบัวจะเข้าไปอยู่ใน กล่องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้ามโหฬารใบบัวจะโดนดูดเข้าไป ลาก่อน
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่หน้าห้องของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็ขออนุญาตเปิดตู้เสื้อผ้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโซอี้สวัสดีเร็วลูกสวัสดีค่ะทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าทุจ้า
จ้า
เดี๋ยวดูตู้นี้ก่อนเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวดูตู้เสื้อผ้า ตัวนี้น่ารัก้อ่ะ
มีตัวนี ซื้อมาตอนไปดูคอนเสิร์ตของ Bakery Music พี่ป๊อต Modern Dog บุรินกรุ๊ปไรเดอร์ตอนนั้นเขาจัดเหมือนริมชายหาดพัทยามีประวัติจำได้ไหม
เอ้ ย จำได
วัน้นั้นไปงานแล้วมันมีคอนเสิร์ตพี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วก็มาแล้ววันนั้นน่ะเขาใส่สูทลายเสือพอดี
เออ
เขาเห็นเราใส่ชุดนี้เขาเดินมาขอจับมือเราเลย
เออ
เนี่ยกางเกงก็ ส่วนใหญ่จะเป็น Uniqlo
นี่นะคะมีลิ้นชักนี้อีก
ตรงนี้จะเป็นเหมือนพวกเสื้อยืดเฮ้ยตัวนี้น่ารักพวกนะชอบไหม
เออคอเต่า
เสื้อยืดเยอะมาก ชั้นนี้อ่ะ
ชุดออกกำลังกาย
ได้ตรงนี้จะเป็นเสื้อออกกำลังกายหมดเลย
อันนี้จะเป็นแนวแบบชุดกระโปรงทั้งนั้นเลยอันนี้น่ารักดีนะ เป็นยีนค่ะ กระโปรงยีน แต่มันสั้นอะแต่หนูลองดูก่อนว่าแบบมีตัวไหนที่หนูจะใส่ได้บ้าง เสียดายกระโปรงแบบนี้มันเรียกว่าอะไรอะหนูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่หนูอยากลองใส่นะเดี๋ยวลองเอามาใส่กับเสื้อที่หนูคิดเอาไว้โอเคทุกคนก็คือของฝั่งเนี้ยก็จะแบบเป็นชุดกระโปรงหวานๆทั้งนั้นเลยนะคะแบบว่ามันจะลายแนวแบบเป็นดอกแต่ว่าตัวนี้น่ารักน่ารัก
โอเคนี่ก็คือคลังเครื่องประดับนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่า
เออน่ารักดีเออ
อุ้ย เอ้ยน่ารักอ่ะเอออันนี้ดีกว่าใช่ไหมแหวนดอกไม้
นี่ เออ
อันนี้ก็ดอกไม้ เหลืองอีก
เออเหลือง
อันนี้คือแหวนที่ใส่ประจำนะคะ ก็ดูมีสีอยู่นะ อ๋อ
ว้ายเหลืองมาก
เหลืองมากแม่คุณอาถักให้นะคะ
หลังจากค้นตู้ไปนานหลายชั่วโมงไม่หรอกก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้เสื้อผ้ามามากมายค่ะแล้วก็ได้คุยกับคุณแม่ด้วยเพราะว่าคุณแม่ไม่พร้อมออกกล้องก็เลยไปสัมภาษณ์หลังกล้องมาถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบแต่งตัวแบบไหนแต่ก็ที่จริงก็รู้แหละแต่ก็ถามเป็นคอนเทนต์ที่คุณแม่ชอบแต่งซะส่วนใหญ่คืออันนี้แบบว่าใส่สบายๆเสื้อผ้าที่ใส่กับคุณแม่ก็จะเป็นแนวเรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้คือ3ตัวที่ใส่ประจำผัดกันใส่เป็นแบบจำสูตรแล้วก็ชุดนี้เสื้อเชิ้ตกระโปรงยาวโอเคส่วนชุดที่ใบบัวเลือกนะคะเต้นเต้นแทนแทน เพนเพนเพนคือชุดนี้ น่ารักไหมเห็นแล้วนึกถึงมินิเมาส์
อุ๊ยนี่ไงมาแล้ว <laughs> มาเลยเจ้าของกางเกงยีนที่ซื้อมา ไม่ได้ใส่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
นี่ อันนี้เป็น black อะไรนะ
Super Black
อันนี้เป็น Super Black ชอบมากนี่ก็501 Super Black เหมือนกัน
อยู่ข้างล่างอีกตัวนึงซื้อเป็นคู่อีก
มีอีก วันนี้จะมา Mix and Match แฟชั่นคุณพ่อคุณแม่กัน ก็คือขอถามหน่อยว่าแบบในยุคของพ่ออะแบบว่ามีแฟชั่นอะไรที่แบบโดนใจมากที่มาถึงในยุคปัจจุบันหมายถึงว่าที่พ่อเห็นว่าแบบในยุคปัจจุบันเขาก็แบบเอามาใช้อะ
ของพ่อก็มีแต่รีวายอย่างเดียว
แล้วแบบมีตัวไหนที่เป็นตัวเก่งของพ่อไหม
ก็เก่งทุกตัวจะไม่กล้าใส่ไง
เก่ง เก่งทุกตัวเลยเหรอ
นี่30 ปีแล้วพ่อซื้อมาตั้งแต่พ่อเรียนป
จริงเหรอ30 ปีแล้วเหรอโอ้โห
.3 30 กว่าแล้ว
โอ้โหตัวนี้
ข้างหลัง
อุ้ยตัวนี้ก็น่าสนนะทุกคน
ลายแล้วหนัง
เป็นหนังเหรอโอเคทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีเล็งไว้ในหัวแล้วก็คือหลักๆเนี่ยนะคะก็คือเป็นตัวนี้เป็น Super Black อันนี้เป็นเสื้อของคุณแม่นะคะแจ็คเก็ตตัวนี้ ต้องลองก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมารอดูกันนะคะ
เยอะมาก
อืมมีหลายตู้มันตู้หนึ่งไม่พอขยายขยายไปเรื่อยๆเป็นกระโปรงผ้ากำมะหยี่ตัวนี้
อื ม เฮ้ยเสื้อขาว
เสื้อขาวตัวนี้มันจะสไตล์เกาหลีมากดำขาวเข้ากันเสื้อคลุม
ขาวดำ นี่เสื้อคลุม
คือบอกว่ามันมีประวัตินะอันเนี้ยรู้ปะใคร
โบนัส
ไม่ใช่
มามา
แพนเค้กตอนนั้นแพนเค้กเขาเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์เขาทำเสื้อขายอะ
อ๋อ อุ้ยนี่น่ารักนะ
เหมือนว่า
อันนี้แบบชิลๆเดี๋ยวไปลองดูเสื้อผ้ากันแล้วนะคะ รอดูนะคะว่าแบบจะได้ชุดไหนออกมาจะถูกใจที่สุดนะคะโอเคค่ะ
นี่มันตู้เสื้อผ้าโบนัสชัดๆ
อันยองทุกคน
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค้นตู้เสื้อผ้าคุณพ่อคุณแม่มาเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลย <laughs> เหมือนตกลงไปในกองกางเกง
ทำไม
นี่ไปเจอเสื้อผ้าแม่แบบไซส์ประมาณเดียวกันเลยอะแบบตัวเท่าๆกัน
เอ้ยคือแบบปกติอะนี่คือแบบ ยืมเสื้อผ้าแม่ใส่บ่อยมาก แต่ว่าก็จะมีบ้างที่แบบไม่เคยใส่เช่นแบบตัวนี้แล้วก็เลยเอามาลองใส่
ของนี่คือปกติแบบชอบแอบเอาบางตัวมาใส่อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือเอาอันที่ไม่ค่อยเห็นมาใส่
นี่เราเหมือนแบบใส่ชุดพ่อแม่กันอยู่แล้วเลยปะ ทุกคนเลยปะ เอาเลยงั้นเริ่มเลยโบนัสก่อน
โบนัสก่อนเลยเหรอ
โอ้ย
อุ้ยแซ่บ
My god
อันนี้เป็นเสื้อที่แม่ใส่ไปเดทกับพ่อตอนที่ใช่
อุ้ย
เนี่ยกระเป๋าคู่ใจ
อันนี้กระเป๋าคุณแม่เปล่า
ไม่อันนี้กระเป๋าโบนัส
แต่ชุดนี้ดูแบบดูเข้ากับโบนัสมากเลยอะ
ใช่ไหม
แม่บอกว่าโบนัสใส่ตัวไหนก็เข้าไปหมดก็เลยแบบอะไรนะแบบแม่ก็ถามว่านี่ตู้เสื้อผ้าโบนัสหรือเปล่า
นี่มันตู้เสื้อผ้าโบนัสชัด
ดูของพี่ไหม
ได้เลย
เอ้ยเขินอ่ะ ก็คือจะ present ก็คืออันนี้เป็นเสื้อของ แม่พี่เองนะเคยใส่ในเทปที่เป็นรีวิวของอร่อยแถวบ้านแล้ว อันนี้เป็นกางเกงยีนนี่ยังไม่เอาป้ายเอาเลยแล้วพี่ก็ผูก <laughs> ด้วยเป็น super black แล้วก็มีเป็นแจ็คเก็ตด้วยเดี๋ยวจะใส่ นี่ แล้วก็มี
เท่เลยอ่ะ
เอ้ย ไม่ถึงพี่เหรอ
หมายถึงพี่มินไง
เอ้ย นี่
เฮ้ย
อันนี้ก็เคยใส่
โอป้า
ใส่อ่ะแล้วรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยเหมือนพ่อกับแม่เลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ อ่ะคนต่อไปคนต่อไปพี่บัว
พี่บัวแบบรออยู่หรือเปล่ารอให้คนเรียก
ว้าวอุ้ย คนนี้ก็เซ็กซี่ค่ะ
เฮ้ย คือจะเล่าก่อนว่าคุณแม่เป็นสายเซ็กซี่อยู่แล้ว แล้วที่จริงชุดเนี้ยมันไม่ได้ใส่อย่างนี้ด้วยนะ ชุดนี้มันเป็นสองข้างเหมือนกัน adapt ด้วยการแบบเอาแขนเสื้อข้างเนี้ยพันรอบตัว
จริงเหรอ
โอ้ย
แล้วติดยังไงอะติดยังไงอะใบบัว
ก็ตอนเนี้ยคือใช้เข็มกลัดติดไว้ แต่ว่าถ้าจะแบบอยากให้มันเป็นทรงนี้จริงๆอ่ะ ค่อยแบบว่า ติดกระดุมได้ รองเท้าเป็นรองเท้าฉันน่ะแต่ว่าก็แม่ก็ซื้อแหละ แต่ก็แต่ฉันใส่ โอเค ต่อไปใครดีคะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยลายดอกไม้เหรอ
ดอกทานตะวันเหรอ
จะมีเป็น ที่คาดผมแต่ว่า ไม่มีคนอยู่บ้านไม่มีใครผูกให้มันต้องแบบ ใช้ทักษะในการผูกนิดนึง
แค่นี้ยังน่ารักเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันจะเข้ากับกระเป๋า
แต่นี่ชอบตรงนี้จะอีมากเลยอะ
มันคือปีกนะความจริงอะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ต้องบินได้แล้วป่ะถ้างั้นอะ
บินให้ดูหน่อย
อ๋อไม่ได้
เอา
มีไว้ประดับเฉยๆ ใช้งานไม่ได้ พี่ซีตอนเลยไหม
อ่าพี่ซีต่อ
โอเค ก็คนสุดท้ายแล้วเนี่ย ของนี่ก็คือเสื้อก่อนเลย จะพูดไงดี จริงๆมันก็คือเสื้อสีขาวธรรมดาแต่ว่าชอบอันเนี้ย มันมีดาว แล้วก็เป็นกระโปรงแบบว่าจะทำไงให้เห็นนะ ยกกระโปรงขึ้นมาให้ดูอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยก็คือแบบใส่กระโปรงตรงเนี้ยคือไม่ต้องโดนยุงกัดแล้วนะ
เป็นไงกันบ้างแบบไปหา ไปค้นตู้เสื้อผ้าพ่อแม่แล้วแบบรู้สึกยังไง
นี่คนแล้วก็แบบอะไรรู้สึกว่ามีชุดที่เหมือนจะใส่ได้อีกก็เดี๋ยวบอกแม่แล้วว่าครั้งหน้าเดี๋ยวไปเอามา
ยึดมาเลยยึดมาเลย
ใช่จะยึดเลยเป็นชุดโบนัสหมดเลย
รักโลกด้วยใส่เสื้อผ้าแบบคุ้มค่าที่สุดอ่ะเออ
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอวด Final Look ของพวกเราก็เป็นยังไงบ้างทุกคน ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะให้พวกเราไปทำ challenge อะไรต่างๆเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย